สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปกิน บุฟเฟ่ชาบูเบ้อเร่อค่ะ ชาบูพันธุ์แท้นะคะ ที่ร้านมี 2 ราคาให้เลือกนะคะ ราคา 219 และ 299 ค่ะ เรามาเดินดูเมนูอาหารกันเลยนะคะ ว้าวว้าวเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มีทั้งออเดิร์ฟมีผลไม้ด้วยนะคะ มีทั้งไอศครีมและท็อปปิ้งด้วยค่ะ วันนี้จะทานอะไรเรามาเลือกได้เลยนะคะ ตักแต่พอทานเอาตามที่ชอบเลยนะคะ เยอะมากๆเลย ถ้าหมดพนักงานเติมให้ตลอดเลยจ้า เรามาดูเมนูทานเล่นกันเลยนะคะ ในระหว่างที่ชาบูเราก็มาดูเมนูอื่นๆได้เลยค่ะ มีทั้งซูชิน่าอร่อยมากเลยนะคะ มีทั้งยำสาหร่ายและกิมจิรสเลิศด้วยค่ะ เดินดูของกินเลือกไม่ถูกเลยนะคะ วันนี้แค่ดูก็อิ่มไปเลยค่ะ ว่าแล้วเราก็ไปทานกันเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าวปลาหมึกตัวอวบกุ้งตัวใหญ่ๆเลยจ้า น้ำซุป น้ำใสแล้วก็น้ำดำนะคะ น้ำจิ้มมีให้เลือกตั้ง 3 แบบนะคะ ชอบแบบไหนจัดไปเลยจ้า ว่าแล้วเราก็ลงมือลุยกันเลยค่ะ แม่มือแกะกุ้งนะคะ จะบอกให้ตัวใหญ่ๆอวบๆแบบนี้ถูกใจแม่มากเลยค่ะ
กุ้ง
ไม่ว่าจะไปที่ไหนอย่างแรกที่แม่สนใจก็คือกุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ มาทานที่นี่ถูกใจจริงๆค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ปั๊มปตท ใกล้ๆกับซอยมะขามหวานนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ค่ะ
ใครแวะผ่านไปผ่านมาเชิญได้เลยนะคะ
ข้างหน้า
จะพาไปร้านไหนติดตามได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย